สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนหนีลูกค้าหนึ่งวันนะคะ ขอมาวิ่งออกกำลังกาย รอบสระรอบอ่างเก็บน้ำโครงการอ่างเก็บน้ำแก้มลิงตำบลชะแล้ค่ะ บ้านเราเอง เห็นเขาบอกว่ารอบรอบนี้ประมาณเก้าโล ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะ แฟนบอกมา งดออกกำลังกายในบ้านก่อนละกันเนาะวันนี้มาวิ่งหนึ่งรอบนี้เก้าโลก็หอบแล้วค่ะฝนเพิ่งมาวันนี้วันแรกค่ะ คนเยอะมาก จริงๆเวลานี้เป็นเวลาที่ฝนยังอยู่ร้านเปิดร้านอยู่ แล้วช่วงนี้แหละ เวลาเงินเวลาทองของเราเลย ลูกค้าชอบมาเย็นๆ แต่วันนี้ขอหนีลูกค้าหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อ อากาศดีมากค่ะ ตอนเย็นๆ ตอนนี้กำลังมืดฝน โอเค เดี๋ยวฝนวิ่งต่อก่อน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ